สวัสดีทุกคนนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ เล่ก็อยู่ UK มาได้เกือบครบ หนึ่ง ปีแล้วนะคะ ทุกคนก็คือเรียนจะจบแล้วก็เลยอยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะว่า หนึ่ง ปีที่ผ่านมารู้สึกยังไงบ้าง การที่มาเรียนที่ UK เนี่ยมันมีประสบการณ์อะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะทุกคน เรื่องแรกนะคะที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ก็คือเรื่องของ homesick นะคะทุกคน คือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึก homesick เลย แต่ว่าสำหรับเล่นะคะ เล่ก็มีอาการ homesick ในช่วง สามถึงหก เดือนแรกค่อนข้างนานอยู่นะ จะบอกว่าตอนที่เล่มาแรกๆนะคะ ก็คือร้องไห้เกือบทุกวัน เพราะว่ามันไม่คุ้นเคยกับอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย ทั้งอากาศ ทั้งผู้คน ทั้งอาหารอะไรต่างๆเนี่ย คือมันไม่คุ้นเคยเลยนะคะ แต่โชคดีที่เล่เนี่ยเคยคิดไว้แล้วว่าฉันน่าจะ homesick แน่ๆเลยอะไรแบบเนี้ย ก็เลยมีการเตรียมแผนป้องกันไว้ แต่ว่าถึงจะมีแผนป้องกัน ก็ยัง homesick อยู่ดีนะคะ ซึ่งแผนที่เล่วางไว้ก็คือการที่เล่เอาพวกแบบผ้าปูที่นอนที่มันค่อนข้างคล้ายๆกับที่บ้านนะคะ มาจากไทย แล้วก็เอาตุ๊กตามาจากไทยด้วยนะคะ คือเล่เป็นคนที่ค่อนข้างติดตุ๊กตามาก เดี๋ยวไปเอาน้องมาให้ดู ตุ๊กตา ออกก้านะคะ ที่เล่เอามาจากไทย คือเล่เป็นคนที่ติดตุ๊กตามากๆนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเล่ไม่มีน้องออกก้า คิดว่าไม่น่าจะนอนหลับ เพราะขนาดมีอะยังนอนหลับยากเลยอะทุกคน แต่ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ค่อนข้างติดตุ๊กตาหรือมีของที่ติดอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าลืมเอามานะคะ บางคนอาจจะติด Nintendo Switch บางคนอาจจะแบบติดหนังสืออะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาจากไทยก็จะดีนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยเหมือนปลอบประโลมเราว่าอย่างน้อยสภาพแวดล้อมมันจะไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะมากจนเราแบบตั้งตัวไม่ทันอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เล่รู้สึกว่าก็ค่อนข้างที่จะช่วยก็คือเรื่องของกลิ่นนะคะ อย่างเล่นะคะก็คือเอาน้ำหอมที่ใช้ค่อนข้างบ่อยมาจากไทยนะคะ เพราะว่าพอเราได้กลิ่นเนี่ยมันก็จะรู้สึกเหมือนแบบเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เปลี่ยนไปเยอะแบบเหมือนการหลอกสมองตัวเองนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีแบบ house perfume อะไรที่แบบทำให้เรานึกถึงบ้านที่ไทยนะคะ ก็เอามาก็ได้ คือมันจะมีสองแง่นะคะ บางคนก็จะคิดว่าการที่เรามีของที่คล้ายๆบ้านจะทำให้เราคิดถึงบ้านมากกว่าเดิม อย่างเล่เนี่ยเล่จะรู้สึกว่าถ้ามีของที่คล้ายๆที่บ้านจะทำให้เราแบบคิดถึงบ้านน้อยลงนะคะ ทุกคนก็จริงๆก็พกมาไว้ก่อนแล้วถ้าเกิดว่ามันคิดถึงบ้านมากขึ้นเราค่อยแบบไม่ใช้เอาแล้วกันนะคะ ทุกคน อีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะทำให้ homesick เราแบบลดลงนะคะ ก็คือการที่เราออกไปเจอกับผู้คน คือเล่อะคิดว่าหนึ่งสิ่งที่ทำให้เล่รู้สึก homesick นะคะ ก็คือการที่เล่รู้สึกว่าเล่ไม่ได้ feel in กับ community ไม่ได้รู้สึกว่าเราอยู่ใน แบบ community เดียวกับคนที่นี่อะไรแบบนี้นะคะ แบบ feel like outsider อะเพื่อนๆ พอเวลาที่เราเดินไปตามถนนมันก็มีความกลัว มีความแบบคิดอะไรฟุ้งซ่านไปหมด แล้วก็จะคิดถึงบ้านนะคะ เพราะงั้นสิ่งที่เล่ทำก็คือการที่เล่แบบว่าเข้าร่วมกิจกรรมเยอะๆ ซึ่งกิจกรรมที่เล่เน้นนะคะ คือจะไม่ใช่เป็นกิจกรรมแบบ outing กับเพื่อนๆแบบในบาร์อะไรอย่างนั้นนะคะทุกคน เพราะว่าเล่ไม่ใช่สายแบบสายเต้นสายแบบกินดื่มอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะไปพวกกิจกรรม volunteer ที่เราจะได้ไปเจอกับเอ่อคนเฒ่าคนแก่คนแถวนี้คนถิ่นอะไรอย่างนี้เยอะๆนะคะ volunteer ที่เล่เคยทำแล้วเล่ชอบมากก็คือการที่ไปปลูกต้นไม้นะคะ คือเหมือนแบบที่นี่เขาจะมีเหมือนเป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่เอาไว้เพื่อปลูกป่าทดแทนอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เข้าไปปลูกป่า แล้วแบบก็จะได้เจอคนที่เขาเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ของคนที่นี่ที่เป็นแบบคนสูงอายุแล้วอะเขาก็จะแบบค่อนข้างที่จะ nice กับเรามากๆนะคะ มันก็ทำให้เล่รู้สึกแบบ blend in กับ community ได้ง่ายขึ้นนะคะ นอกจากนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบพวกสปอร์ต ชอบการเล่นกีฬาอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะมีแบบสถานที่ให้เล่นกีฬาในเมืองค่อนข้างเยอะนะคะ ที่เล่ชอบไปทำนะคะ ก็จะมีหนึ่งคือการเล่นเทนนิส สองคือการไปตีแบด แล้วก็สามคือการไปวิ่งในสวนนะคะทุกคน ที่นี่นะคะเขาจะมีparkrun ทุกๆเสาร์กระจายอยู่ตามสวนต่างๆของเมืองนะคะ ทั่ว ยู เค เลยค่ะเพื่อนๆ การวิ่ง parkrun เนี่ยจะบอกว่ามันเป็นการทำสิ่งที่แบบไม่เคยคิดว่าจะทำเหมือนกันนะคะ การวิ่ง parkrun นะคะ มันคือการวิ่ง ห้า กิโล ขนาดคนที่เขาค่อนข้างมีอายุแล้วอะเขายังวิ่งไวมากๆ แบบประมาณ ยี่สิบสามสิบ นาทีเขาเสร็จแล้วใช่ปะเล่วิ่ง สี่สิบ นาที ตอนแรกคือรู้สึกแบบทรมานมาก แต่ก็อยากจะเข้าใจว่าการวิ่งมันสนุกยังไง ก็เลยวิ่ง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 ไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือแบบเกือบทุกเสาร์ที่แบบพยายามออกไปวิ่งนะคะ ซึ่งพอมาถึงจุดนี้ตอนนี้นะคะ เล่ก็ยังไม่เข้าใจความสนุกของการวิ่งอยู่ดี <laughs> แต่ว่าแบบเออพอทำเสร็จมันก็ทำให้เล่นอนได้ดีขึ้น แบบไม่ค่อยคิดอะไรเยอะนะคะ ไม่คิดฟุ้งซ่านอะไรเงี้ย ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้เราแบบลด homesick ได้นะคะทุกคน เรื่องถัดไปนะคะก็คือจะเป็นเรื่องผู้คนสังคมอะนะคะ จะบอกว่าเมืองที่เล่อยู่นะคะ เมืองนิวคาสเซิลเนี่ยมันจะเป็นเมืองที่ค่อนข้างมีนักศึกษาเยอะ แล้วก็คนถิ่นก็เยอะเหมือนกันนะคะ แบบ balance ประมาณหนึ่ง คือช่วงที่มันเป็นช่วงเปิดเทอมเราก็อาจจะเจอนักศึกษาเยอะออกมาปาร์ตี้วันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมของ Bachelor Degree น้องๆป.ตรีอะเนาะ มันก็ทำให้เมืองค่อนข้างเงียบ แล้วตอนเนี้ยคือเล่ชอบ vibe ของเมืองนิวคาสเซิลตอนนี้มาก เพราะว่าคนน้อย แล้วก็คนที่ เจอตามข้างทางเขาก็ค่อนข้าง nice นะคะ คนที่นี่เนี่ยเขาจะชอบเลี้ยงน้องหมากันเยอะมากนะคะ ซึ่งการที่เราไปแบบเออยิ้มให้น้องหมา ยิ้มให้คนที่เป็นเจ้าของน้องหมาเนี่ยก็เป็นการสร้างมิตรภาพที่ง่ายที่สุดที่เล่ทำบ่อยมากนะคะ เวลาเดินผ่านก็อาจจะเป็นโอ้ยน้องหมาน่ารักจังเลย แล้วก็ยิ้มให้แล้วก็ถามชื่ออะไรอย่างนี้นะคะ ถามชื่อน้องหมานะไม่ได้ถามชื่อเจ้าของนะทุกคน เออมันก็จะเป็นการเหมือนแบบทำให้เรารู้สึกดีแบบเหมือนเราแบบอืม blend in อะเออเข้าใจป่ะทุกคน ซึ่งสังคมที่นี่ก็น่ารักนะคะ เรื่องของอาชญากรรมของเมืองนิวคาสเซิลนะคะ จะบอกว่ามันก็มีจะเรียกว่าอะไรดีอะส่วนใหญ่เขาก็จะแบบไปทุบธนาคารอะมัน <laughs> ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะห่างจากสิ่งที่แบบบริเวณที่เล่อยู่ค่อนข้างไกลนะคะ แล้วก็จะมีแบบปีที่แล้วที่เพื่อนเพื่อนเคยเล่าให้ฟังว่ามีแบบการเขาเอามีดมาจี้มาแทงอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งอันนั้นนะคือเหมือนเกิดขึ้นตอนกลางคืน เพราะงั้นก็ถ้าเกิดว่าใครมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามก็พยายามหลีกเลี่ยงสถานที่เปลี่ยวตอนกลางคืนนะคะ ก็พยายามอยู่ในที่ที่มันสว่างเข้าไว้นะเพื่อนๆ เออจะบอกว่าที่นี่นะคะ ถ้าช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันจะมืดค่อนข้างไวนะคะสี่โมงก็คือมืดแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนช่วงตอนนี้นะคะพระอาทิตย์ตกประมาณสี่ทุ่มค่ะทุกคน แล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นตอนตีสี่คือแบบก็นั่นแหละค่ะทุกคนช่วงนี้ก็คือเล่แบบออกไปตอนสองทุ่มไป grocery store ตอนสองทุ่มยังได้นะคะ เออแต่ว่าพวกห้างต่างๆที่นี่นะคะเขาก็จะปิดค่อนข้างไวค่ะหกโมงก็ปิดแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของตำรวจจะบอกว่าตำรวจที่นี่เนี่ยอืมค่อนข้างทำงานได้ดีอืมอย่างน้อยในเมืองที่เล่อยู่นะคะ คือเหมือนแบบแค่คนที่เป็น homeless เขาแบบล้มหรืออะไรอย่างเงี้ยแป๊บๆตำรวจก็มาแล้ว แล้วก็แบบรถตำรวจนี่คือวิ่งว่อนเลย แต่ว่าจะบอกเรื่องว่าเรื่องของโจรที่นิวคาสเซิลค่อนข้างน้อยมากนะคะ เพราะว่าเล่ไม่เคยเจอเลยตั้งแต่อยู่มาปีหนึ่งนะคะทุกคนก็คือสามารถที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ได้เปิด map ได้แบบไม่น่ากลัว ถ้าเกิดเทียบกับลอนดอนคือแบบดูปลอดภัยไปเลย <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน เรื่องถัดไปนะคะจะเป็นเรื่องของเพื่อนนะคะทุกคนเพื่อนเนี่ยคือจะบอกว่าเล่เจอหลากหลายมาก ทั้งเพื่อนที่ดีทั้งเพื่อนที่ไม่ดี แต่ว่าส่วนใหญ่นะคะเล่ก็คืออยู่กับเพื่อนที่ค่อนข้างโอเคอะแบบว่าเวลาที่เล่ไปเรียนใช่ไหมทุกคนก็คือเล่อะก็คือจะเจอเพื่อนกลุ่มเดิมๆกลุ่มที่เขาเป็นเด็กเรียนอะเพราะงั้นเล่ก็คืออยู่กับเพื่อนที่เป็นเด็กเรียนตลอดนะคะ เพื่อนที่เขาแบบว่าไม่ได้เป็นเด็กเรียน หมายถึงว่าไม่ค่อยได้มาคาบอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยจะรู้จักเท่าไหร่ เวลาทำงานกลุ่มนะคะ เล็กก็เคยเจอเพื่อนที่เขาแบบไม่ทำอย่างเต็มที่เหมือนกันนะคะทุกคน แต่ว่าที่เล่เรียนคือมันมีแค่วิชาเดียวที่มันเป็นงานกลุ่มนะคะ เพราะงั้นก็เลยยังแบบโอเคหน่อย แบบไม่ได้ทำให้ mental health เราเสียมากขนาดนั้นนะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของ mental health นะคะ คือจะบอกว่าที่เนี่ยเขาก็มี mental health support system support service ที่ค่อนข้างดีนะคะ อย่าง Newcastle เนี่ยเขาก็จะมีแบบแผนกแบบ well-being เลย ทุกๆวันพฤหัสจะมี session well-being ใครที่จะมาเข้าร่วมก็เข้าได้อะไร feel นี้นะคะทุกคน มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะช่วยเล่เหมือนกัน คือเล่ก็เคยไป session well-being แบบไปถัก knitting ไปถักโครเชต์อะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะลงจิตใจดี อืม ประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องที่อาจจะออกฉีกแหวกแนวนิดนึง แต่ว่าเคยมีคนถามเล่ว่าซักผ้ายังไงนะคะทุกคน <laughs> สำหรับที่เมืองนิวคาสเซิลนะคะ ในหอที่เล่อยู่เนี่ยเขาไม่ได้มีระเบียงในการแบบตากผ้า แล้วก็ไม่ค่อยมีคนที่ตากผ้าด้วยนะคะ เพราะงั้นทุกคนส่วนใหญ่นะคะ ก็คือจะแบบซักผ้าเสร็จแล้วก็เอาไปอบนะคะ ก็ในที่หอมหาลัยนะคะ มันก็จะมีแบบเครื่องซักผ้าค่อนข้างเยอะ อย่างหอที่เล่อยู่เนี่ยมีประมาณ ห้าหก เครื่อง แล้วก็มีเครื่องอบอีกนะคะ ประมาณ ห้าหก เครื่องเหมือนกัน แล้วก็ค่าซักผ้านะคะ ตอนนี้ก็คือซักอยู่ที่ราคา สามจุดห้า ปอนด์นะคะ แล้วก็เรื่องของการอบก็คือประมาณ สองจุดหนึ่ง ปอนด์ แต่ว่าเวลาอบนะคะ เราก็สามารถที่จะต่อเวลาการอบได้นะคะ สิบ นาทีประมาณ ยี่สิบ เพนอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ซึ่งส่วนใหญ่เล่ก็จะดูเนื้อผ้า ถ้าเกิดเป็นแบบการซักผ้าขนหนูอะไรอย่างเงี้ย เล่ก็จะต่อไปประมาณแบบ สามทีอะ <laughs> ก็คือสิริรวมนะคะ ก็จะอบประมาณชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเพื่อให้มันแห้ง อืม แต่ว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่มีแดด อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะ เพราะงั้นแบบเล่ก็จะบางทีแบบมันไม่แห้งสนิทก็เอามาตากไว้ริมหน้าต่างแป๊บๆก็แห้งนะคะทุกคน ซึ่งนั่นแหละค่ะ บรรยากาศการซักผ้าก็คือประมาณนี้นะคะ ที่เล่ขึ้นวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็คือเป็นอะไรที่ แพงจริงๆนะคะ <laughs> แพงอ่ะ แต่ก็เราก็ต้องซักผ้านะคะทุกคน เออจะบอกว่าตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เล่ก็คือใส่กางเกงซ้ำนะคะ ซึ่งคนที่นี่ส่วนใหญ่เขาก็จะใส่เสื้อผ้าซ้ำ เพราะว่านั่นแหละ เพราะมันซักแล้วมันต้องอบใช่ปะ เพราะมันมันคือแบบ มันคือใช้เวลา มันคือแบบใช้เงินด้วยอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนสำหรับโดยรวมนะคะที่เล่อยู่มา หนึ่ง ปีก็จะบอกว่าค่อนข้างประทับใจนะคะสำหรับการมาเรียนที่ UK เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก แล้วเล่ก็ไปเที่ยวมาหลากหลาย แต่ละเมืองก็จะมีแบบเสน่ห์ในของตัวเองอะแล้วมันก็มีความแบบ เสียดายที่จะต้องกลับไทยนะคะ แต่ว่าชีวิตเราก็จะต้อง ดำเนินต่อไปนะคะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่กำลังจะมาเรียนที่ UK นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับช่วงเวลา หนึ่ง ปีนี้เยอะๆนะคะ แบบพยายามออกไปทำนู่นทำนี่เยอะๆ มีความสุขกับชีวิตให้เยอะๆนะคะ เพราะว่าเวลา หนึ่ง ปีอะมันไวมากๆนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึก homesick ก็อย่าลืมเอา trick ที่เล่ได้พูดไปข้างต้นนะคะ มาใช้ได้เผื่อมันจะช่วยได้นะคะทุกคน เพราะว่าเวลาที่เราเศร้าเนี่ยมันจะเหมือนแบบเล่รู้สึกเหมือนมันจะกินเวลาที่เราจะมีความสุขในอนาคตของเราไปเรื่อยๆนะคะ เพราะงั้นก็ถ้าเกิดว่าเลือกได้นะคะ ก็พยายามอย่า homesick นะคะทุกคนไป enjoy ชีวิตกันนะคะ เพราะว่าการที่เราจะมาอยู่ถึงจุดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมก็นั่นแหละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้ หรือว่ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เล่ได้นะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย